คลิปนี้ สาวไทยแพ้เยอรมันแล้วก็วัดกันสองเกมสุดท้ายสาวไทย-เกาหลีใต้ คู่แข่งสำคัญ ไฮหนักว่ากันไฮอยู่ ไฮหนีตกทัน VNL สองพันยี่สิบห้า สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับต้นหลู นักติดตามข่าวกีฬารักผู้ชมครับผมอยากจะบอกพี่น้องเพื่อนๆ ทุกคน ผมพิการไม่ได้ยินต้องห้ามเป็นตั้งแต่เกิดเด็กๆเลยครับ แต่ผมพูดไม่ชัด ไม่ได้ใช้ภาษามือแล้วนะครับ ผมไม่ได้ยินผมใช้ดูอ่านปากเพื่อนทุกคนนะครับโอเคผมพูดไม่ชัดแต่ผู้ชมค่อยๆฟังนะครับมีภาพกีฬาอ่านข้อความไปด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดตับใจกดแชร์คลิปกดติดตามเป็นกำลังใจผมครับพิการไม่ได้ยินขอบคุณครับคลิปนี้ข่าวกีฬาเดี๋ยวจะมาให้ฟังนะครับ วันที่ สิบเอ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาวไทยพ่าย เยอรมัน ศูนย์สาม เซตนะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก สิบเก้า ยี่สิบห้า สิบเอ็ด ยี่สิบห้า งงงดูทีวีทั้งโลก วอลเลย์บอลหญิงไทยลงเล่นแค่ห้าคนผู้ตัดสินต้องหยุดเกมไว้ก่อนชั่วคราวนะขณะนี้เกมทางเรามีช็อตที่ทำเอางงๆนะครับกันทั้งสนามในช่วงเช็คที่สามโบเมกระโดดเสริมให้ทีมชาติไทย แต่ผู้ตัดสินต้องเป่าหยุดเกมชั่วคราวเพราะทีมชาติไทย เหลือผู้เล่นอยู่ในสนามแค่ห้าคนขาดตำแหน่งลิเบโรไปหนึ่งคน ลิเบโร เราหายไปไหน พิมพิยากลัดทำไปสิบสามคะแนนทบสิบเอ็ด บล็อกสองให้ทีมไทยได้คืนสิบแต้มแล้วก็สำเร็จอันดับโลกของไทยถูกลบอีก หกจุดสามสี่ คะแนนเหลืออีกสองแมตช์เจอโดมินิกันและแคนาดา วัดกันสองเกมสุดท้ายสาวไทย-เกาหลีใต้ไฮนะวะกันไฮอยู่ไฮตกทัน VNL สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า อยู่หรือไป กับคู่แข่งสำคัญหนีตกทันเข็นเกาหลีเล่นกับญี่ปุ่น แล้วมีโอกาสชนะฝรั่งเศสเหลือ วัด เฮธาดาร่วงหรือรอดได้ช่วงไทยหนักทำใจได้เลยนะครับ สาวไทยผ่านเยอรมันร่วงไปอยู่อันดับ ยี่สิบ ของโลกแล้วในนัดนี้ทำให้ สาวไทยเสียคะแนนสะสมอันดับโลก หกจุดสามสี่ คะแนนเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดเจ็ดห้า ออกไปอยู่อันดับ ยี่สิบ ของโลกแต่ยังรั้งอันดับ สิบเจ็ด บน ตารางคะแนนมี ห้า คะแนนจากชนะ หนึ่ง แพ้ เก้า เท่าเกาหลีใต้แต่เกาหลีใต้มีแค่ สี่ คะแนน เยอรมันแก้เกมดีสูสี เซตแรกหลังจากนั้นไทยเจอบอลเสริมบอลเร็วและการบล็อกของเยอรมันทำให้ บอลแรกไม่เข้าบอลรับล้วนและบอลบุก ไม่ได้ผล ผู้เล่นพร้อมหลุดผิดพลาดเอง เยอะขึ้น ส่ง ดาวที่กามช่วยทีม ปิยยุทธแป้นน้อยตัวรับนิสะวอลเลย์บอลหญิงไทยเปิดใจหลังจบเกมเยอรมัน พิธีกร ถามว่าทำไมทีมไทยดึงดูเล่นอย่างสนุก และมีความสุขตลอดเวลา ปิยนุชถามว่า ก็เป็นสไตล์ของทีมไทยเล่นอย่างสนุกและมีความสุขเพื่อ คลายความกดดันและความเครียดในทีมเรา มันเลยเป็นที่มาที่เราอยากจะเล่นอย่างสนุก ชมพู่พรวรรณเซนเตอร์ทีมชาติไทยยอมรับเซตแรก เริ่มได้ดีแต่ยังพลาดในลูกสำคัญจุดที่ชวนปรับได้เร็วที่สุดก็คือการรับบอลแรก ชมพู่เซตแรกเราค่อนข้างเริ่มได้ดีแต่ยังมีความผิดพลาดคืนเกมที่ เล่นผิดพลาดในลูกที่สำคัญพอดีด้วยแต่ไม่ได้รู้สึกแย่มากเท่าไหร่ ในเซตแรก แต่ พอเซตสองและสาม เรารู้สึกว่าเราหลุดออกจากเกมไป เรามีข้อผิดพลาดค่อนข้างเยอะทำให้เราไม่ได้กลับมาในรูปแบบเกมที่ควรจะเป็น จุดที่สำคัญของทีมถ้าเก็บรายละเอียดมากๆเลย ค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเริ่มต้นด้วยการที่บอกว่าจุดไหนที่ชวนปรับได้เร็วสุด คือการรับบอลแรกจริงๆไม่ได้อยากบอกว่ารับบอลแรกไม่ดีเพราะในบางช่วงก็ดี แต่บางช่วงก็ มีผิดพลาดไปบ้างหรือเสียไปเลย รู้สึกว่าอยากให้ทุกคน โฟกัสจุดนี้ให้มากขึ้นช่วงเรื่องบอลตีไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่ เซตต่อไปคือบล็อกกลางรับบอลนะครับถ้าเราไม่รับไม่สามารถได้บอลเป็นเส้นกลางได้แต้มหรือโอกาสแต้มค่อนข้างยาก ผมขอพูดความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับไทยเสียเปรียบฝรั่งทุกด้านเขาสูงใหญ่มากๆแข็งแรงเล่นเร็วตีหนักกระดูกใหญ่ว่าเรา ถูกตีหนักๆก็เจ็บนักกีฬาในเอเชียซึ่งไม่อยู่ในระดับโลกเพราะเหตุผลนี้นะครับ นัดต่อไปนะครับสาวไทยจะลงแข่งนัดเป็นนัดที่สาม จะเจอ โดมินิกันในเวลา สี่สี่นาทีนะครับ เช้ามืดวันเสาร์ที่สิบสองพฤษภาคมหกสิบแปด คลิปนี้จบแล้วนะครับฟังชอบอ่านติดตามข่าวกีฬาแบบนี้อย่าลืมฝากกดทำใจกดแชร์คลิปกดกระดิ่งกดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมพิการไม่ได้ยินนะครับขอบคุณครับ ไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ